안녕하세요 สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เรามาเที่ยวที่วอนแดซองนะทุกคน ที่นี่ตั้งอยู่ที่จังหวัดกาญจนบุรี เป็นคาเฟ่สไตล์เกาหลี บรรยากาศดีมากๆ ที่นี่มีอาหารขายเยอะแยะเลยนะทุกคน ซุ้มขายอาหารมีหลากหลายมากเลยทุกคน แต่อาหารจะเป็นสไตล์เกาหลีทั้งหมดเลยนะ มีให้เลือกหลายอย่างเลยทีเดียว วันนี้เราจะมาตามรอยซีรีส์ด้วยการสั่งบะหมี่ดำกิน รสชาติถือว่าใช้ได้เลยทีเดียว แนะนำกิมจิที่นี่รสชาติดีใช้ได้นะทุกคน หลังจากที่เราคนบะหมี่ดีแล้ว แล้วก็ลองมาชิมหน่อยนะ เส้นเหนียวนุ่มหนุบหนับ เรากินจนหมดเลย หลังจากนั้นก็มาต่อด้วยมาม่าเผ็ดเกาหลีด้วยทุกคน ซอสสีน่ากินเลยทีเดียว เขาจะมีซุ้มบะหมี่ขายโดยเฉพาะเลย มีหลายรสชาติให้เลือก ถ้าใครไม่ชอบบะหมี่ก็มีเมนูอื่นให้สั่งอีกมากมายเลยนะ มีกิมจิและไก่ด้วย วันนี้เราสั่งเครื่องดื่มเป็นนมคาราเมลกับเสาวรสโซดานะทุกคน นี่สีเสาวรสโซดา น่ากินมากเลย เมื่ออิ่มท้องแล้วเราก็จะไปใส่ชุดฮันบกถ่ายรูปกัน ที่นี่มีชุดฮันบกให้เช่าหลายสีเลยนะทุกคน เราเลือกสีแดงเพราะว่าเรากำลังอินกับเรื่องใต้ร่มราชินี สำหรับชุดที่ให้เช่า พอเราคืนเขาแล้วเขาก็จะเอาไปซักทันที ไม่ต้องกลัวว่าเขาจะให้เราใส่ซ้ำนะ และเราก็จะเดินไปหามุมถ่ายรูปกัน ที่นี่มุมถ่ายรูปกว้างมากๆ แล้วก็เยอะมาก เราไปช่วงเทศกาลทำให้ถ่ายรูปมุมกว้างไม่ได้ เนื่องจากคนเยอะ ว่าแล้วก็จัดแจงท่าสักหน่อย ถอดแมสออกหน่อยนะ โชว์หน้าสวยๆสักนิด ว่าแล้วก็ขอสักหนึ่งแชะ พอได้ไหมทุกคน วันนี้โชคดีมาก ลมพัดเย็นตลอดเวลา ถึงแม้แดดจะแรงแต่ก็ไม่ร้อน ทำให้ได้ภาพที่สดใส สีสวยมากๆ สายเกาหลีต้องไม่พลาดที่นี่นะทุกคน ดอกไม้ที่นี่มีหลากสีเหมือนเมืองเหนือเลย การตกแต่งแต่ละมุมก็จะแตกต่างกันไป ทำให้บรรยากาศไม่น่าเบื่อ ว่าแล้วก็เดินไปหาอีกสักมุมนะ มุมนี้ดอกไม้สีฟ้าตัดกับชุดเราเลย เป็นยังไงสวยไหมทุกคน บางบรรยากาศแอบมีสีสัน บางบรรยากาศก็แอบมีทุ่งหญ้า ดูแล้วแอบเหมือนชนบทเกาหลีเหมือนกันนะ ถึงจะยากแค่ไหนแล้วก็จะพยายามให้ได้รูปสวยๆ ถ่ายออกมาแล้วก็แอบถูกใจอยู่นะ การเดินทางมาที่นี่ เส้นทางมุ่งหน้าไปทางไทรโยคนะ จับ GPS วอนแดซองก็เจอเลย และนี่คืออีกหนึ่งไฮไลท์ที่ทุกคนรอถ่ายรูปกัน ชื่อว่าบันไดสวรรค์ มุมนี้ถือว่าพลาดไม่ได้เลยนะทุกคน เราก็แอบเสียวๆเหมือนกันนะ แต่อยากได้รูปสวยๆก็ต้องยอม ตอนที่เรามาถ่ายก็มีคนยืนต่อคิวอยู่แบบนี้ จุดนี้ถือว่าเป็นแลนด์มาร์คเลย จริงๆแล้วเราอยากได้รูปสวยๆกว่านี้ แต่ก็เกรงใจคนที่ยืนต่อคิวถ่ายรูป ไม่ว่าจะไปมุมไหนเขาก็จัดมุมถ่ายรูปไม่ซ้ำกันเลย ถ่ายไปถ่ายมาเดินไปอีกมุมหนึ่งของคาเฟ่ เจอเป็นมุมชนบทเกาหลี มุมนี้นักท่องเที่ยวคงไม่ค่อยเห็น เพราะส่วนมากเห็นไปถ่ายที่สวนดอกไม้กับบันไดสวรรค์กัน มุมนี้จะอยู่ด้านในสุด จนเราคิดไปเองว่าเราอยู่เกาหลีหรือเปล่านะ นี่ไหกิมจิแอบเปิดดูซะหน่อย มุมนี้เป็นทรงบ้านเก่าๆนะ มีบ่อน้ำอยู่หน้าบ้านด้วย ถัดมาอีกมุมเขาจัดโซนสวยมาก เราเหมือนเป็นราชินีเลยทุกคน มุมนี้แอบหวานด้วยดอกไม้สีชมพู สะพานที่เขาทำก็เก๋นะ มีกระดิ่งห้อยด้วย งือยิ่งดูยิ่งเหมือนเกาหลี ดูสิ ไม่ว่าเราจะหันไปทางไหนเราก็อดใจไม่ถ่ายรูปไม่ได้เลยทุกคน จริงๆมีรูปเยอะกว่านี้นะ แต่กลัวทุกคนจะเบื่อซะก่อน ถ้าวันหยุดนี้ทุกคนไม่รู้ว่าจะไปไหนดี เราแนะนำที่เที่ยวที่นี่เลย วอนแดซองที่กาญจนบุรี รับรองมาแล้วทุกคนจะไม่ผิดหวัง เรากล้าการันตีเลย ยังไงวันนี้ก็แค่นี้นะ เราไปก่อนนะทุกคน บ๊ายบาย อันยอง